สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Athichet Kaeokong ชั้นม สามทับเจ็ด เลขที่ สามสิบ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับเว็บไซต์ของผมเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันดับที่หนึ่ง วัดป่าบ้านตาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปฏิบัติธรรมอันสงบเรียบง่ายและมีพิพิธภัณฑ์เจดีย์พระธรรมวิสุมงคล นะครับ อันดับที่สอง หนองประจักษ์ หนองประจักษ์เป็นสถานที่พักผ่อนผ่อนคลายของชาวจังหวัดอุดรธานี และเป็นจุดออกกำลังกาย และ และมีร้านอาหารอยู่รอบๆ และมีเป็ดเหลืองอยู่ตรงกลาง ของ ของน้ำใน ในในหนองประจักษ์นะครับ เป็ดเป็ดเหลือง อยู่ตรงกลางหนองประจักษ์นะครับ อันดับที่สาม ศาลเจ้าปู่ย่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนเชื้อสายจีนที่อาศัยในตัวจังหวัดอุดรธานีและเป็น เป็นที่บูชาคนเชื้อสายจีน ที่นับถือ ศาลเจ้าปู่ย่านะครับ อันดับที่สี่ วัดสามณี เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าบริเวณสระน้ำจะมีลูกแก้วมณีโซ่ลอยขึ้นมาจากริมขอบหนองน้ำมีสีสันสดใสงดงาม อันดับที่ห้า พิพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงเป็นสถานที่โบราณคดีและมี วัตถุโบราณเช่น โครงกระดูกแล้วก็ เครื่องราง อันดับที่หก วัดสันติ นาราม เป็นพระอุโบสถดอกบัวสีขาวหนึ่งในประเทศไทยโดดเด่นกลางน้ำมีที่เดียวคือในจังหวัดอุดรธานี และมีทางเข้ามีพญานาคสองตัวอยู่ด้านหน้าสะพานทางเดินเชื่อมไปยังพระอุโบสถนะครับ อันดับที่เจ็ด คำชะโนด คำชะโนดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาเข้าไปในพื้นที่ของคำชะโนดและรู้สึกร่มรื่นสบายและ มีชาว บ้านนับถือบูชาอย่างอย่างเป็นจำนวนมาก นะครับ ประวัติผู้จัดทำ กับผมเด็กชาย Athichet Kaeokong ชั้นม สามทับเจ็ดเลขที่ สามสิบ อายุ สิบสี่ ปี ชื่อเล่นว่าปูเป้นะครับ กดติดตามเว็บไซต์ของผมด้วยนะครับ แล้วผมขอจบการการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ